ไอ้เหี้ยเอ็ก
พริกเหรอ
เยื้องขวา
มึงเอาดี
ๆจอดหน่อยดีๆ
เอาดี
เอ๊ะ
ของในช่อง
เราเหลือเวลาสิบนาทีนะ สิบนาทีสิบนาที
ไม่มีศพไม่ใช่เหรอครับตำรวจ มีศพหรอไม่มีไม่มีใช่เหรอ
ออกไปแล้วต้องออกไปแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
บอกไปแล้ว
เปิดแล้ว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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเปิดแล้ว
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ออกไปแล้วออกไปแล้วไปตำรวจถอยตำรวจถอย
ตายไม่ได้โชค
หน้าบ้านปกติหน้าบ้านปกติ
ปล่อยมันกลับมาเดี๋ยวกูเล่นเองปล่อยมันกลับมา
เขาวน เขาวนเขาวน
เติมน้ำมันให้หน่อย
เดิมต้องตี
เติมน้ำมันให้หน่อยเติมน้ำมันให้หน่อยเข้ามาเติมน้ำมันให้หน่อยเดี๋ยวกูเอง มา ไม่ต้องตีไม่ต้องตีปล่อยอย่าอย่าเล่นกับเขาอย่าเล่นกับตำรวจปล่อยตำรวจไปปล่อยตำรวจไปปล่อยตำรวจไป
ประมาณอีกยี่สิบนาทีกว่าครับลุง
มาดิ
ยิงยางด้วย
มาดิมาดิ
มันอยู่หน้าตู้เต็มเลยนะลุงอย่าเพิ่งอย่าไปซอยซอยตู้ปลานะ
ใคร
พวกมันอะ เอส ซี อะทางแก๊ง
เยอะปะ
ทางแก๊งมันเหมือนมารอช่วยชักนมอ่ะ
อ่าเต็มตัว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 พวกเราเต็มตัว อ่ะตรงเนี้ยไม่ต้องสนใจมึงไปเล่นตรงนู้นเลยมึงไปเล่นเวพวกนู้นเลยไม่ต้องสนใจเดี๋ยวกูเล่นเอง
แป๊บนึงลุงแป๊บนึง
ออกหลังบ้าน
ครับ
ออกหลังบ้านออกหลังบ้านสีสีดำออกหลังบ้านนะครับไปทางหน้าบ้านปกติไปแล้ว
ตกน้ำเกือบหมดเลยนะ
ตำรวจชนตำรวจชนตำรวจชน
ชนชน
ของซ่อมหน่อยครับของซ่อมไม่มี
มีกล่องซ่อมไหมเควิน
มีพี่ผมเก็บรถไปแล้ว
เต๋เต๋เต๋
ลงลง
เต๋มานี่ดิไม่ต้องช่วยกูมึงไปเลยเต๋ หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
ครับสักครู่นะ
รอแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ไอ้บอกไอ้เซิร์กไปบอกไอ้ตีดิไม่ต้องไอ้นี่กูแล้วมึงไปเลยกูปล่อยกูเลยบอกไอ้ตีไม่ต้องเลยปล่อยเลย
รอเวลาอยู่ลุงไอ้ชัก
ไม่เล่น
สิบกว่านาที
คุยกัน
มายิงได้ไหม
ต่อเรื่อยๆนะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะเลี้ยวซ้ายออกหน้าบ้าน
โอ้ยใครชนเนี่ยแล้วเหรอพี่โหยแล้วเหรอ
แตกพี่
สวยสวยวนกลับวนกลับไปทางสไปเดอร์
พี่โหยแล้วเหรอเนี่ย
เข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่โหชนกูแล้ว
เขาชนพี่เขาชนกันเอง
ชนกันเอง เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่โหชนกูแบบทุกวันน่ะ
เอ้า
พี่โนชนกูทุกวันเลยเฮีย ของซ่อมมาดิหมดแล้วเนี่ย
ลุงทอมผมไม่เห็น
เฮ้ยผมซ่อมเองหนึ่งเก้าสอง
ขอโทษครับลุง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 ทอม ตอนนึงผมไม่มีผมไม่มีกล่องขอกล่องให้ลุงนะหนึ่งหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสองไม่มีกล่อง เปิดประตูด้านเนี้ย
เดี๋ยวลุง
ออกหลังบ้านออกหลังบ้านวนกลับไปหน้าบ้านนะครับ
ลาเรียนยิงไหม
ออกไปทางหน้าบ้านแล้วก็วนวนอยู่ในบ้านนะออกไปทางสไปเดอร์ไปทางสไปเดอร์ ไต่สไปเดอร์นะไต่สไปเดอร์ ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปทางปั๊มพีจี อยู่ตรงสคูนะครับอยู่ตรงสคู วนกลับวนกลับไปทางบ้านคนรวย เส้นอ่าตอนนี้เลี้ยวกันไปทางสไปเดอร์ ลงยาวไปทางหลังโบสถ์ อยู่หลังโบสถ์นะครับหลังโบสถ์ ลงไปทางผับเหลือง เลี้ยวขวาลง เลี้ยวซ้ายทีไปทางกลาตี ยาวเลย
อาวันมา
ตัดตัดพี่บล็อกให้ก่อนหน่อยพี่
เลี้ยวขวาร้านหรู ไปซ้ายที อยู่ตรงร้านหรูอยู่นะอยู่ร้านหรูอยู่ผ่านจะผ่านกลาตี ผ่านกลาตีแล้ว เลี้ยวขวาลงไปทางตึกก่อสร้าง สร้าง ลงไฮเวย์ ไฮเวย์ตึกลุก ไม่ไม่ไม่ไปทางซอยลุกก็ขึ้นหน้าโรงพยาบาล ขึ้นหน้าโรงพยาบาลขึ้นหน้าโรงพยาบาล ลงไปทางอุตสาหกรรม ตะลุดนะคอแหลกคอแหลก คอตะลุด วนกลับไปทางตึกลุกวนกลับไปตึกลุกวนกลับไปตึกลุก เขาลงละข้างล่างหลังโรงพยาบาล ไปทางแลนด์มาร์คไปทางแลนด์มาร์ค ไปทางสอนอนะครับไปทางสอนอหลังสอนอ เส้นหลังสอนอเส้นหลังสอนอ หลังสอนอไปแล้ว เลี้ยวขวาตรงเหินเขียว เหินเขียวเหินเขียวขึ้นเหินเขียว เหินแรงนะมันจะข้ามไปอีกฝั่งข้ามไปอีกฝั่งข้ามไปอีกฝั่ง แล้วก็ลงไม่ลงไม่ลงไม่ลงตรงผับอยู่ข้างบนอยู่ ทางสะพานสามล้าน เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไปทางโอ้โหแหลกว่ะดีถอยไม่ได้พี่ ตึกแดงตึกแดง
แหลกใช่ไหมได้กูเล่นให้แหลกแหลก
ลงหลังตึกแดง ไปทางร้านหรู ไฮเวย์โรงพยาบาลลงข้างบนนะ ลงล่างแล้วลงล่างแล้วไปทางโรงพยาบาลไปทางโรงพยาบาลไปทางโรงพยาบาล
ตามไม่อยู่
ขึ้นหน้าโรงพยาบาลนะครับขึ้นหน้าโรงพยาบาล
เนี่ยมีคนเยอะหน้าคุก
เดี๋ยวกลับไปทางแลนด์มาร์ค ทางแลนด์มาร์ค เดี๋ยวกลับไปทางแลนด์มาร์คอุ้ยเขาชนกับใครไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ แต่รถเขาสายไปชนตำรวจเนี่ย
ไม่ได้สายครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เรียกอะไรครับ
ก่อนซ่อม
อ่าเร่ง หนึ่งเก้าสองครับเดี๋ยวกูไปพูดเลยบอก
อ๋อบอกญาติเชิญญาติหน่อยดิ
ญาติดูอยู่ญาติ
มาตรงนี้
อันนึงนะครับอันนึงอันนึง
ตรงไปทางตู้ปลาไม่หลังตึกแดง
ญาติเต็มเลยญาติประมาณสี่คัน
เลี้ยวซ้ายไปทาง ตึกปืนเฮ้ยออกไปทางหน้ากลาดหน้ากลาดหน้ากลาด เลี้ยวอยู่ข้างกลาดเขาโดนชนโดนใครชนไม่รู้ศูนย์ศูนย์ความเร็วตกหนักมาก ไปตรงกลาดไปตรงกลาด
ไปไอโชว์ดีไหม
ออกหน้าตึกแดงออกหน้าตึกแดง ออกไปแล้วเข้าตึกแดง ทะลุไปด้านหลัง เลี้ยวซ้ายเขาต้องกลับบ้านตำรวจเขาต้องกลับบ้านรถเขาช้าแบบ
ฟังนะอย่าพลาดเลยนะ
เฮ้ยเขา
เขาชน เขาชนตำรวจ
เนี่ยไปเบาไว้เบาเบาไว้ เบาไว้สวย
เป็นพูดเสร็จปุ๊บเบ้งเลยเมื่อกี้
ตรงไปทางสารจีน ซ้ายลงไปทางโอยะ เลี้ยวซ้ายอีกทีตรงหน้าตึกปูนวนเขาวนนะวนเป็นสี่เหลี่ยม
ตลอด ตลอด
เลี้ยวขวาไปทางหลังหลังตึกแดง เขาลงไฮเวย์
อยู่ย่านขายอยู่
ไฮเวย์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 
ไปไป
ตึกลุง ไฮเวย์ตึกลุง
เล่นบ้าน
ลุงนะครับอยู่ตึกลุงจะขึ้นบ้านแล้ว เลี้ยวซ้ายทีทางสะพานปลา อยู่ซอยโซ่อยู่ซอยโซ่อยู่ในซอยโซ่อยู่ในซอยโซ่ ตรงไปทางบ้านน้ำอยู่บ้านน้ำ เลี้ยวขวาไปทางสะพานปลา ลงไปทางร้านหน้ากากร้านหน้ากาก เข้าไปลึกสุดของร้านหน้ากากเลยนะเลี้ยวกลับมาทางฝั่งตรงข้ามตึกปูน จะไปทางโอยะ น้ำเข้าบ้านน้ำแทนเขาเลี้ยวเข้าบ้านน้ำอยู่ในบ้านน้ำอยู่นะครับอยู่กลางบ้านน้ำเลยกำลังตรงขึ้นไปทางซอยโซ่
ซอยโซ่
เลี้ยวซ้ายตรงซอยโซ่ไปทางสะพานปลา ขึ้นไปทางสะพานปลานะครับขึ้นไปทางสะพานปลา ผ่านหน้าสะพานปลาไปแล้ว เลี้ยวขวาอีกทีลงมาทางปลายซอยโซ่ ปลายซอยโซ่ตรงขึ้นยาวไป จะผ่านปั๊ม เจ เค ไม่เขาวนกลับ วนกลับไปทางตึกลุงไม่ทางด้านหน้าตึกลุงโอ้โหเขาวนอยู่แถวร้านเกมเก่าอ่ะ จะวนแถวเนี้ยวน
เจออยู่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 
เออเอาเอาเอา
ตึกลุงนะตึกลุงนะตึกลุง
ตึกลุงไปทางตึกลุงแล้วเข้าลงไฮ
เข้าลงหนัง
ลงไทยนะลงไทยนะ อยู่ร้านร้านเพชรวนอยู่แถวร้านเพชร อยู่หน้าโบสถ์นะครับลายเดิมเขาเลยลายเดิมเขาเลยลายโบสถ์เขาเลยคนเนี้ยอยู่ร้านเพชรนะทะลุร้านเพชรไปแล้วไปทางบ้านคนไอ้ร้านหรูร้านหรู ตอนนี้อยู่ร้านหรู แล้วไปทางหลังกลาดไม่ไม่ไม่ลงไฮเวย์ ทางเหินใหญ่ เหินใหญ่เหินใหญ่เหินใหญ่ นี่อยู่เหินใหญ่นะครับ ไปทางเหินใหญ่กระเหิน คอกระตุกหนักมากจนหลุดอ่ะคอกระตุกจนหลุดอ่ะ
คอหายไปเลย
คอกระตุกจนหลุดคอกระตุกจนหลุดแล้วเดี๋ยวก็หลุดไม่ไหว วนกลับไปทางตึกแดงมันจะวนกลับไปทางตึกแดง พอหลุดนะไอเดียโก้มันกระตุกเมื่อกี้ไม่ไหว
ผมก็ไม่ไหวในเมือง
กระตุกครับไม่ไหวเหมือนกัน
กระตุกขับขับไม่ได้เลยอ่ะขับไม่ได้เลย
สวยกูอ่ะใช้ฮอม I have ซี พี ยู ไอสัตว์
ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้เลยอ่ะเรา
โรงพยาบาลโรงพยาบาล เดี๋ยวไปทางซอยลุง ตีนะ ลุงนะลุงนะ ลุงซอยลุงนะ
แกไปไหนนะโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
นอกเมืองมั้งน่ะ นั่นเขาชอบตัดขึ้นทางปั๊มบนแล้วก็ตรงยาวไปบ้าน
รู้เยอะไอ้เฮียนี่รู้เยอะรู้ดีชิบหายไอ้เฮีย เหมือนแบบมายืนเกาะไหลกูดูอยู่อ่ะไอสัตว์รู้โคตรเยอะไอ้เฮียของจริงอะสัตว์ไอ้เฮีย ไอ้เฮียของจริงสัตว์อ่ะไอ้เฉยแม่งรู้ใจแบบรู้ใจโคตรรู้ดีอ่ะไอ้เฮียยอมแม่งเลยคารวะไอ้สัตว์ แล้วแม่งรู้ถูกด้วยนะไอ้เหี้ยรู้ใจเกิน เนี่ยไอ้เหี้ยแบบที่มันพูดเป๊ะเป๊ะ เพื่อนเราดักได้ยัง
กำลังไปดักครับลุง
ต้องเจอนะเว้ยเฮียมีอาหารป่ะขออาหารหน่อย
ไม่มีแล้วครับเกลี้ยงแล้ว
หนึ่งเก้าสอง เติมน้ำมันให้ด้วย ขอให้เจอขอให้โดน
ชักโครก
อืมชักโครก
ถังแบบถังใหม่กิบยาไทย
เออใหม่กึ่มอ่ะไม่ชินมือเลยว่ะ ลื่นอ่ะ
ไทยมีอีกป่ะไทยได้เต็มถังเลย
คือเต็มถังนี้คือเต็ม
มีมีกล่องซ่อมไหมครับ
เอ่อ เอามาสามอัน เจอไหมเพื่อนเจอไหมเพื่อนเจอไหมเพื่อนเจอไหมทักแชทหน่อยดิ
ยังไม่มีป๊อกได้ได้ครับ
ไอ้ไทยนั่งรถมากูก็ได้ นั่งรถถามที่ว่าแบบเจอไหมตอบ
ได้ นี่ผมอ่านให้ครับ
มึงขึ้นรถมาก่อนได้ไหมไอ้สัตว์
พอแล้วครับ
ไม่เจอใช่ปะ
เจอไหมไม่เจอนาระเบิดไม่เจอหนึ่ง
ไอ้เหี้ยที่จุดเราเยอะมากเลยเว้ย ไม่เจอเหรอ
ยังครับ มาดีไม่เจอ ผมรออ่านเรื่อย
มันออกตู้ไปไม่ถึงสามสิบนาทีเลย เดี๋ยวดิได้
ๆเต็มกราฟพวกมันหน้าตู้รอต้อนรับ นายมัน
อ่ะตู้ไหน
หน้าตู้ป่าก่อนผมจะเด้งออกมาสักห้านาทีที่แล้วสี่ห้านาทีที่แล้ว
ไปไหนแล้วใครเจอปะ
สามสี่สามอยู่แถวบ้าน
น่าจะไปเอาบัตรแล้วมันเยอะเอาบัตรชิว
ใกล้ๆบ้านส
ลุงทอมวันนี้ลุงทอม
อ่า ขึ้นไปดูนะ
เนี่ยกูแถวเนี้ย
ใช่ครับผมก็จุดนี้ครับ
ใช่หรอ
จุดข้างๆสอนอ
น่าจะมีดักปะ
ตรงข้างๆสอนอตึก
เนี่ย
ตรง
กวักตรง
เหินเขียวของผมของผมเหินเขียว
กวักตรง เนี่ยกูแอบตรงนี้เลย
ของผมเหินเขียว
มึงไปจับปูนั่นนะ
จับปืนป่ะ
เขาเขามานั่งสอนอผมมาดีตัวพอดี
เนี่ย
ไม่ว่าง
เกิดตรงเนี้ยแล้วกูก็วิ่ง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 ไปตรงเนี้ยเนี่ยวิ่งไปข้างบนเนี่ยเห็นปะเนี่ย
ตัวครับ
แล้วแล้วมันแล้วมันจะมีแล้วมันจะมีจุดอีกจุดหนึ่งเว้ย
แบบลงตรงแบบตรงเป๊ะ
มันอยู่ติดติดติดกันเลย
ใช่มันติดกันเลยเนี่ยมันติดกันตรงนี้เลยเนี่ยกูวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหม
ครับลุง
แล้วกูก็เข้ามาตรงนี้เข้ามาในรูนี้แล้วมันก็พูดกันใหญ่เลยเว้ย
อืม
ทางบ้านกรีนให้
แสดงว่ามันไม่ได้อยู่โซนนี้ ถ้าอยู่มันยกขยง
คือมันมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนกันหมดแต่กูอยู่ข้างล่างมันได้ยินเสียงคนเหมือนคนวิ่งข้างล่างอะไรประมาณเนี้ย
ผมอยู่บ้านปาเต้แล้วไม่ต้องห่วงมาตาม
เงียบๆเลยเมื่อกี้ก่อนมึงพูดว่าเขาโอเคนะมาแบบเงียบๆเลยเจอความร้อนแล้ว
อยู่ข้างบนเนี่ยกันหมดเลย
สวยสวยสวยดิ
แล้วบทบทนี้มีมีจุด
สามสี่สามนี่อยู่ไหนสามสี่สาม
ใช่
ผมถาม
เลี่ยงเมืองสามสี่สามอยู่เลี่ยงเมืองอ่ะดักทางเลี่ยงเมืองออกมา
ลงไปทางเหมือนจะลงไปทางโพพิก
เขียวอ่ะ
โอ้โหคนละโลกเลย
เก็บพริกเก็บพริกพูดผิด
ไม่เป็นรถอะไร
แท็กดำแท็กดำแท็กดำเอเคเอ้ยเป็นไดมอนเฮดเป็นไดมอนเฮด
ไม่เจอเซิร์ฟไม่เจอ วับไม่เจอ นารุบทไม่เจอแต่ไม่เจอ
เก็บพริกเก็บพริก
เออนะไม่เอานะ
สามสี่สามป่ะตอนนี้มาก่อน
ไม่เอ๋อยังไม่เอ๋อเคสนี้ยังไม่เอ๋อมาเร็ว
นี่เป็นสกอตโดนนะ หน้าสามสี่สามโอเคงั้นไปช่วยเขาโอเคแล้ว
เออแล้วของกูจับเวลาดิ
อยู่ไหนแล้ว
ลุงครับเซิร์ฟลีจับยากมากครับ
กำลังจะลงไปทางเก็บพริกเห็นหอพี่ป่ะเห็นหอพี่ป่ะ
ยัง
ต้องได้บ้างนะ
เสียงละ
เป๊ะลงไปทางเก็บพริกเป๊ะลงไปทางเก็บพริกเป๊ะ
ไปทางไหน
เก็บพริกผมอยู่เก็บพริก
หันหน้าลงไปทางเก็บพริกโอ้กูพูดสามรอบแล้วไอ้เกียร์หันหน้าทางไหน
ไม่ไม่มันลงมาแล้วมันจะหันไปทางซ้ายหรือขวาผมอยู่ทาง
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลย
ผมอยู่เก็บพริกผมอยู่เก็บพริก
ไอ้เหี้ยเอ็ก
เก็บพริกเหรอ
เยื้องขวาของเก็บพริก
มึงเอาดีๆ
รอจอดหน่อยดีๆ
เอาดีๆมึงจะทำนิสัยเหี้ยอย่างงี้จริง
เอ๊ เอ๊ะพูดหน่อยพี่หูไม่ดับนี่
หูไม่ได้ดับนี่พูดหน่อยก็ได้มั้งไอ้เหี้ยตำรวจต่อยตึงไอ้สัตว์ขายยามันป้าไอ้เหี้ยขายยามันไหมมึงอะทำไร
ขายยาเล่น
ขายยาโอ้โหขายยามาใครแป๊บนึงดูก่อน
ไม่ต้องพูด
โอ้ขายยาขายยาโอ้ไอ้เหี้ยแอดมินขายยาไอ้สัตว์
จุดละสิบจุดละสิบจุดละสิบ
สุดยอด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 นะเอ็กซ์นะเหี้ย
นี่แหละแอดมินดีเด่นลุงทำโล่สักอันนะครับ หลวงพ่อเอ็ก
เอาเวลาดิกี่โมงดูไว้
ตีสาม
เตียงคนในบ้านเราปะ
ตีสามห้านาทีเคสนี้บวกไปอีกตีสามหกนาที
เนี่ยไอ้เรื่องของจริงอ่าบอกให้ทุกคนจับเวลาไว้มึงนับมึงพิมพ์มาในดักแชทนี่ อ้าวสกอตไม่อยู่ทำไมนครบาลหายเว้ย เหี้ยอะไรเว้ย ไอ้สกปรกจริงไอ้เหี้ยนครบาล
สกปรกยัง ยังสะอาดกว่ามันเลยฮะ
คุณโสโครกแกสะอาดกับมันไอ้เหี้ย
ใช่
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง Familiecity.